สวัสดีครับ มาพบกันดึกๆนะฮะของวันศุกร์ที่ 12 กันยายนปี 2025 นะครับ 23 นาฬิกาตรงนะฮะพอดีช่วงเย็นนี่เผลอหลับไปนะฮะยาวเลย แล้วก็รู้สึกหลับช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับอ่ะโอเคมาอัปเดต พอร์ตการลงทุนวันสุดสัปดาห์นะฮะ ไปเร็วๆละกันนะครับ SCB นะฮะ SCB ก็ไปรับในส่วนของ 126.5 นี่มา จากการตั้งไว้ล่วงหน้า 2,000 แล้วก็ ตอนช่วงเปิดภาคบ่ายอีก 1,000 นะเป็น 3,000 ทำให้ดึงต้นทุน จากเดิม 127 หน่อยๆนะฮะ เป็น 126.82 แล้วก็ผมไปขาย ที่ 127 ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่มือถือกันนะครับ อขอสรุปคร่าวๆนะฮะ แน่นอนว่าวอลลุ่มเราไม่เห็นแล้ว แต่จริงๆมัน 36,000 ล้านหรือ 38,000 ล้านนะครับ เท่าที่จำได้นะฮะ โอเค บวกตลอดทั้งวัน บวก 1.28 น้อยสุด บวก 11.16 มากสุดนะฮะ ปิดที่บวก 5.59 นะครับ แล้วก็ปิดที่ 1293.62 นะครับ โอเคนะฮะ ไป Watch List นะครับ Watch List SCB เสมอตัวนะครับ Tisco บวกมา 1 หรือ 2 ช่องนะครับ ส่วน TTB นะฮะ อย่างที่บอกเป็นไงฮะ ลงไปอีกแล้ว มันขยับอย่างเงี้ยนะครับ ดีที่ผมไม่เล่นแล้ว น่ารำคาญมาก FUE ผมไปได้กำไรมา 2 ช่องนะฮะ นิดหนึ่งนะครับ เล่นอีกบัญชีหนึ่งก็ถือว่าดีแหละ โอเค งั้นไปดู portfolio นะครับ เดี๋ยวเปิดกลางหมดเลยแล้วกัน portfolio อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ ก็คือไปรับได้ 3,000 นะ แบ่งเป็น 2,000 ที่ตั้งไว้ล่วงหน้ากับอีก 1,000 ตอนตลาดเปิดช่วงบ่ายไปดูกราฟ นี่ฮะ SCB นะฮะ ดีเลยนะครับ แล้วก็มันเปิดมีสีเทาก็คือเปิดช่วง ตลาดบ่ายแล้วก็เสี่ยงเข้าไปแล้วก็ได้นะฮะ เพราะว่ายังไงยังไงผมถือว่า ถ้ามันไป เปิดที่ 127 ผมว่าโอเคนะฮะแค่ 1,000 นะครับ นั่นแสดงว่าเป็นความเสี่ยงที่คุ้มนะฮะ พอได้เสร็จผมก็ไปแบ่งขายนะฮะ แบ่งขาย 500 ที่ 127 แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้น ที่ 2,000 ผมก็แบ่งขาย 500 กับ 1,000 500 ที่ 127 แล้วก็ 1,500 ที่ 127.5 แล้วพอได้มาตอนตลาดเปิด 1,000 ผมก็เลยใส่ 1 ช่องทั้ง 1,000 เลย เพราะฉะนั้น sell ก็จะได้ 1,500 500 บวก 1,100 ที่ 127 นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไปรับราคาต่ำแล้วขายราคาสูงแม้ว่า 1 ช่องก็โอเคนะครับ เราต้องพยายาม dynamic ในช่วงที่ว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยไป เราก็เอาแค่ 1 ช่องได้อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเนาะแล้วก็มันก็ไปปิดที่ 127 นะฮะดูอีกทีหนึ่งนะฮะมี 127.5 ซึ่งผมไม่ได้ตั้งขายไว้ผมตั้งขายไว้ที่ 128 หมายถึงเพิ่งตั้งวันนี้ 127.5 เพราะฉะนั้นมันมาไม่ถึงอยู่แล้วนะฮะอย่างที่บอกส่วน 128 เนี่ยตั้งแต่วันก่อน 1,500 ก็ยังไม่ย้ายเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในคิวแรกๆของราคานี้นะฮะ อันนี้ก็โอเคตามลำดับกันไปนะฮะก็บวกอยู่นะครับ จาก SCB ไป Tisco นะครับTisco เป็นไง Tisco อันเดิมนะฮะ ต้นทุนเดิมรับก็ไม่ลงมามันแข็งนะฮะพวกเล่น Tisco เขาพอ XD เนี่ยเขาเข้าแบบ ดันราคามากเลยนะฮะนั่นแหละเป็นคุณสมบัติ อย่างหนึ่งของหุ้นปันผลนะฮะ Tisco นี่เป็นมานานแล้วนะครับแล้วคุณต้องใช้คุณสมบัติพวกนี้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ โอเคแม้ว่าวันก่อนมาไม่ถึง 101 นะมาถึง 101 แต่ไม่ถึงคิวผมก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่คราวนี้ในส่วนของ101.5 ที่แต่ก่อนผมใส่ไว้ 2,000 ผมดูถ้าวันนี้ไม่มาอย่างน้อย ไม่ให้เสียเปล่าละกันก็เปลี่ยนมาเป็น 100 ก็ขายได้นะครับโอเคนะฮะก็ต่อไปก็จะเหลือ 101 นะฮะ101 ที่ 5,000 นะฮะ ก็รอกันต่อไปนะฮะ โอเคแล้วก็ไปใส่เพิ่มนะฮะที่ 99.75 500 แล้วก็ 99.5 อีก 2,000 ลงมาก็โดนฮะลงมาก็โดนกลยุทธ์นี้ยังไงยังไงก็ใช้ได้นะครับ อ่ะไปดูที่ portfolio นะครับนะฮะเขียวเต็มเลยนะครับ เขียวเต็มเลยก็ SCB นะฮะขายไป 145 ล็อกกำไรแล้วก็ Unrealized 600 กว่านะฮะ ส่วน Tisco ล็อกกำไร 843 ที่มีอยู่ก็ 2,500 Tisco จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้หมดนะฮะ ส่วน TTB ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไม่ไหวอย่าฝืนนะฮะ TTB นะฮะผมตั้งรอไว้ตั้งนานแล้วนะฮะแสนบวกแสนที่ 1.87 วันนี้มันลงมาเท่าไหร่นะ 1.89 ถือว่าอัปเดตเลยแล้วกันผมบอกแล้วนะครับ TTB นะครับ เนี่ย เหมือนดูข้อมูลมันมีคน short ด้วย มันก็เลยแนวโน้มไปทาง นี้ตลอดนะฮะ ผมเคยบอกว่าถ้าไม่ 1.89 หรือ 1.88 นะอย่าไปรับนะฮะเพราะว่าขาย 1.90 ยากมาก คราวนี้คิดว่าจะขึ้น 1.91 มันขายไม่ได้หรอฮะ นะครับอ่ะ โอเคต่อไปเป็น dashboard ครับ อ๋อนิดนึงนะฮะFUE ก็ไปรับ 46.5 ได้แล้วผมรีบไปตั้งขาย 47 แต่มันแค่ 250 หุ้น นะฮะหรือ 11,000 ก็ได้ค่าขนมไป 85 บาทนะฮะกำไรนะครับโอเค ต่อไปนะครับ dashboard ประจำวันศุกร์ที่ 12 กันยายนปี 2025 นะครับ เงินในส่วนของสตรีมมิ่งก็ 442,792 บาทเพิ่มขึ้นมานะฮะดาไม่มีอะไรนะฮะมี ในส่วนที่เป็นหยวนต้า DR ก็เพิ่มขึ้นมาแต่ผมยังไม่ลงในตรงนี้นะครับ ในส่วน 6 หลักสุดท้ายเมื่อวาน 780 ใช่ไหมวันนี้ 784361 อ้าวปรบมือหน่อยครับ เย่นะฮะ เป้าหมายระยะยาวลบ 7.78 นะฮะ เล่นยังไงให้ได้กำไรเกือบทุกวันนะครับอันนี้แซวตัวเองนะฮะก็คือก็ใช้กลยุทธ์อย่างนี้แหละฮะผมถึงทำคลิปออกมานะฮะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่หากลยุทธ์ของตัวเองไม่เจอนะฮะบางคนชอบขอหุ้นเคาะขวากับนักวิเคราะห์อ่ะนะครับผมบอกว่าเอ้ยอย่าไปเคาะขวาเลย 100% เนี่ยผมเคาะขวา มีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปถ้าคุณมาตั้งรับเนี่ยยังไงยังไงก็ได้ในราคาที่ต่ำแล้วพอมัน rebound ขึ้นมาคุณรีบไปตั้งขายยังไงยังไงก็ขายได้นะครับ ไปดูกราฟการลงทุนนะฮะ784 นะครับเหลืออีก 10,000 จะ794 เบรกไอ้ครั้งก่อนนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูในส่วนของ year to date นะอันนี้ก็บวก 7.14% และไอ้แหลมๆตรงนี้นะฮะเทียบกับตรงนี้ วันสุดท้ายของปีที่แล้ว 30 เดือน 12 นะครับอ่ะเอามาฝากกันนะฮะว่า เล่นยังไงให้ได้กำไรเกือบทุกวันนะฮะไม่ได้ก็เสมอตัวหรือติดลบนิดหนึ่งนะฮะกระจัดตรงนี้ไว้นะฮะพอกระจัดตรงนี้มันไม่มีที่ลงไปลึกๆแล้วนะฮะมันก็จะมีบางช่วงที่ลงแต่เราก็สามารถขึ้นมาได้นะฮะแล้วเล่นหุ้นที่มีแนวโน้มขาขึ้นนะฮะลงอ่ะลงย่อไม่ใช่ว่าลงแบบลงอย่างนี้นะฮะลงอ่ะลงย่อนะครับ โอเคงั้นมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ